สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางแต้มกันครับ งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางแต้ม สิบ หน่วยล่างของแอดยุทธนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้แต้ม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ทุกท่าน ต่อมาก็แต้ม สิบ หน่วยบน อาจารย์คำนวณด้วย สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก ไปเร็วสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ทันอย่างไรก็หยุดวิดีโอไว้ก่อนค่อยแคปหน้าจอทีหลัง ต่อมาก็แต้มรวมรสนบน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ ศูนย์ ห้า แปด เก้า หนึ่ง ทุกท่าน ได้แต้ม ศูนย์ ห้า แปด เก้า หนึ่ง นะครับ แต้มรวมบน ต่อมาก็แนวทางของแอดเฮงเฮงนะครับ ใบนี้สูตรแต้มล่างนะครับ คำนวณเลขดับได้ สอง สาม สี่ เก้า นะครับ แต้มดับของอาจารย์ได้ สอง สาม สี่ เก้า แต้มเด่นก็จะมี สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด ทุกท่าน ต่อมาก็สนบนนะครับ แต้มสนของอาจารย์คำนวณได้ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ แปด เก้า นะครับ แต้มดับของอาจารย์ได้ สอง ห้า หก เจ็ด ต่อมาก็แต้มรอสนนะครับ แต้มเด่นของอาจารย์คำนวณได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต้มดับของอาจารย์ได้ หก เจ็ด แปด เก้า ทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นอีกสูตรของอาจารย์นะครับ ใบนี้ข้อมูลแต้มล่าง แต้มเด่นสูตรนี้ของอาจารย์ได้ สาม สี่ ห้า หก แต้มดับได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้า ต่อมาก็แต้มสนนะครับ แต้มเด่นของอาจารย์ได้แต้มหนึ่งกับแปดนะครับ แต้มดับได้ ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ต่อมาก็แต้มรอสนแต้มเด่นของอาจารย์ได้หนึ่ง ห้า เจ็ดทุกท่าน แต้มดับได้ ศูนย์ สอง สาม สี่ หก แปด เก้า นะครับ แนวทางของแอดเฮงเฮง ต่อมาก็แต้มสองตัวบนของแอดน้ำพุ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้แต้มหกกับเจ็ดนะครับ อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์นะครับ แต้มสอนอบนสูตรนี้ งวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้เลขหกตัวเดียวนะครับได้แต้มหกแต้มเดียว ต่อมาก็จะเป็นแต้มสองตัวล่าง แต้มสองตัวล่างของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้านะครับศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นแต้มล่างของแอดรัฐคนราศีเมษ อาจารย์คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด เก้าทุกท่าน ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด เก้า ต่อมาก็เด่นแต้มสอนอบน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า ถัดมาก็แต้มล่างของแอดสมหวัง สูตรคำนวณของอาจารย์ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้าทุกท่าน ใบนี้แต้มล่างของอาจารย์วันชัย คำนวณได้หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อมาก็อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์นะครับแต้มล่างสูตรนี้ คำนวณได้หก ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า สี่นะครับหก ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า สี่ ต่อมาก็แต้มร้อยสิบนะครับ แต้มร้อยสิบของอาจารย์วันชัยสูตรนี้ได้ศูนย์ สี่ ห้า เก้า สาม หนึ่งทุกท่าน ศูนย์ สี่ ห้า เก้า สาม หนึ่ง ต่อมาครับแต้มล่างเจ็ดตัวของแอดคุณพิพร อาจารย์คำนวณได้สอง สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ สอง สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์นะครับแต้มล่างเจ็ดตัว ต่อมาก็แต้มสองตัวบนแบบตาราง คำนวณได้เก้า สาม หก ศูนย์ หนึ่ง แปดทุกท่าน ต่อมาก็แต้มรวมสามตัวบน อาจารย์คำนวณได้สาม ห้า หนึ่ง สอง สี่ หกนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางแต้มล่างของอาจารย์วิรัตนะครับ สูตรคำนวณงวดใหม่ ของอาจารย์ได้ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่งทุกท่านห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์นะครับ แต้มล่างสูตรนี้ งวดใหม่คำนวณได้ศูนย์หนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดทุกท่านศูนย์หนึ่งสองห้าหกเจ็ด ต่อมาก็แต้มสอนอบน งวดใหม่ของอาจารย์ได้หกแปดศูนย์หนึ่งสามห้า หกแปดศูนย์หนึ่งสามห้า ใบนี้แต้มสอนอบนอีกสูตรนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์ได้สามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าทุกท่าน สามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้า ต่อมาก็แต้มสอนอล่างของแอดหยกครุฑ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้แต้มศูนย์หนึ่งสองห้าเจ็ดนะครับ ศูนย์หนึ่งสองห้าเจ็ดมาพร้อมกับข้อมูลชุดสองตัว ต่อมาก็แต้มสอนอบนนะครับ แต้มสอนอบนของอาจารย์ได้ศูนย์หนึ่งห้า แปดเก้าขออภัยหกแปดเก้านะครับ ศูนย์หนึ่งห้าหกแปดเก้า ใบนี้เด่นแต้มล่างแอดมุก คำนวณได้หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดเก้านะครับหนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดเก้า ต่อมาก็แต้มสอนอบนของอาจารย์คนเพชร สูตรคำนวณของอาจารย์ได้สี่ห้าหกเจ็ดนะครับสี่ห้าหกเจ็ด ใบนี้แต้มสอนอบนอีกสูตรของอาจารย์ งวดใหม่คำนวณได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งทุกท่านแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ใบนี้แต้มแนวทางแต้มสอนอบนของแอดโจอี้ งวดใหม่ได้หนึ่งสองสี่ห้าหกแปดสาม หนึ่งสองสี่ห้าหกแปดสาม ใบนี้แต้มล่าง ของใบ เอส เค สิบสาม นะครับ อาจารย์คำนวณได้สองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าทุกท่าน สองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้า ต่อมาก็แต้มสิบหน่วยบน อาจารย์คำนวณได้ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสามห้าหกเจ็ด ใบนี้แต้มรวมสามตัวบนนะครับ คำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่ง สองสี่ห้าหกเจ็ดทุกท่าน เก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ด ต่อมาก็แต้มสามตัวบนสูตรนี้ อาจารย์คำนวณได้ สองสี่หกทุกท่านสองสี่หก ตามนี้นะครับงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาก็แต้มล่างของอาจารย์สุภโชคยี่สิบเอ็ด คำนวณได้หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าทุกท่าน หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ต่อมาก็แต้มสนบน อาจารย์คำนวณได้หนึ่งสองสามสี่ ขออภัยศูนย์หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดเก้านะครับ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดเก้า ต่อมาก็แต้มรวมบนนะครับอาจารย์คำนวณได้หนึ่งสองสามสี่ห้าแปดเก้าทุกท่าน ใบนี้แนวทางของแอดคมนะครับแต้มรวมสูตรหนึ่ง ลงไปแล้วนะครับรวมให้อีกครั้งหนึ่ง งวดใหม่คำนวณได้สามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้านะครับสูตรหนึ่ง ต่อมาก็สูตรสองนะครับ สูตรสองงวดใหม่ได้ห้าศูนย์หนึ่งสามแปดเก้าทุกท่าน ในส่วนสูตรสามของอาจารย์ งวดใหม่ได้เก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้าด้านล่างสุดเลยครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้า มาต่อกันที่แต้มสองตัวล่างของแอดแสงเดือน คำนวณได้สองสี่หกเก้านะครับสองสี่หกเก้า ใบนี้แนวทางของแอดสายลมเหนือนะครับแต้ม ร้อยสิบบน อาจารย์คำนวณได้สองสี่ห้าหกแปดเก้าทุกท่าน ใบนี้แต้มรวมสามตัวบนนะครับคำนวณได้สามห้าหกเจ็ดแปดศูนย์ สามห้าหกเจ็ดแปดศูนย์ ต่อมาก็แต้มรอสอนอบนของแอดยืนคำนวณได้หนึ่งสองสาม ห้าหกเก้าทุกท่าน หนึ่งสองสามห้าหกเก้า ก็จะประมาณนี้ครับสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ